สวัสดีครับเนี่ยเพื่อนๆวันนี้ EP ที่1นะครับ เกี่ยวกับนี่เขาเรียกว่า ด้วงกว่างนะครับ กว่างภาคเหนือกว่างชนของเรานะครับ วันนี้เป็น EP แรกนะครับที่จะทำกันนะครับกับหอมรสแซ่บนะครับ นี่คุณโจดา นั่งเฝ้าอยู่นะครับ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอย่างเนาะตั้งกว่างนะครับ วันนี้ นี่จะมาทำตั้งกว่างกันนะครับนี่เพื่อนๆนี่พอดีได้มาจากเพื่อนเอกนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับนะ เอกผังยอยนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักกว่างนะครับ และอ้อย <laughs> และอ้อยนะครับ วันนี้นะครับพึ่งนี่ครับนี่เราก็จะเตรียม ที่เราจะเอาไปตั้งนะครับ หรือว่าเอาไปล่อกว่างอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเข้ามาจับในวันนี้ครับ ซึ่งมีอันนี้ ช่วย อ้อยนะครับนี่ วันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวเอาไปทำกันนะครับ ว่า วันนี้จะได้กว่างชนกี่ตัวนะครับเนาะ อันนี้เป็นกว่างตัวเล็กนะครับเนาะ
ให้มันชวนกัน
นี่
อันนี้ตายไปแล้วเนี่ย
เป็นกว่างตัวเล็กนะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว วันนี้คอยติดตามนะครับ การไปตั้งกว่างกันนะครับ นี่พร้อมตัว โจดานะครับ นี่นะครับไอ้บางแก้วนะครับ เดี๋ยวนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว ตามรับชมต่อไปนะครับรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะตัดอ้อยก่อนนะครับเนาะ โอเค ไปเราก็จะเอา คัดกว่างนะครับนี่ คัดกว่างนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวขึ้นอ้อยก่อน เดี๋ยวกว่างขึ้นอ้อยก่อน ขึ้นอ้อยก่อนเดี๋ยว ก็อย่าเก็บ ก็ใส่เป็นตัวตัวไปนะครับ เพื่อจะเอาไปตั้งกว่างนะครับนะ ครับอันนี้ของมันนี่มันสั้นหน่อยเนาะ โอเค เราเอาวางไว้นี่ก่อน นี่ โอเคนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนเป็นขั้นๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับนี่ ไอ้ตัวนี้มันก็ขึ้นมาชมนะครับเนาะนี่ ไอ้ตัวดีนี่
นะคะ
นะครับนี่ใกล้สำเร็จแล้วครับ3แล้วครับเนาะ3อันละเดี๋ยวอันที่4แล้วครับนี่ นะครับ
มันยิงกล้องตลอดได้ในลูกค้าเลย
นี่ไอ้ตัวนี้ครับโอ้โห ไอ้บางแก้วนะครับไอ้ตัวนี้โอเค
ตั้งหัว
นี่ครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มัดกว่างนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ7นะครับ7ตัวด้วยกันนะครับดีเดี๋ยวสักครู่นะครับ เราจะเอาไป นะครับ เอาไปตั้งนะครับเนาะหรือว่าเอาไปต่อกว่างนะครับ ตั้งกว่างนะครับอันนี้ นะครับ ดูว่าวันพรุ่งนี้จะได้นะครับ สักกี่ตัวนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปตั้งนะครับ เป็นจุดๆไปนะครับผม
จริงเนี่ย
ห้อยไปแล้ว ห้อยแล้วนะ นะครับห้อยไปแล้วครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามดูกันนะครับ เราก็จะไปใส่เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเข้ามาสวนนี่ สวนไหนก่อนสวนนี้เหรอ สวนนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะห้อยตามไหนเดี๋ยวให้หอมแล้วแสบเข้าไปห้อยนะครับ นะครับโอเค ไม้แขวนทำได้ไหมสักกำ หยุดก่อนสต็อปนะครับ นี่นะตรงในสวนโอเคนะครับเดี๋ยวหอมจะห้อยนะนี่อีกหนึ่งอัน ไปที่ไหนอีกไป เดี๋ยวเราไปด้านหลังนี่อีกนะครับเนาะ ไป นี่ครับนี่เป็นสวน หลังบ้าน <laughs> สวนหลังบ้านนะครับไปเดินไปเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่หอมปุ่น เอากิ่ง เข้าไปแหมออก กิ่งนี้นะครับนี่กิ่งนี้ นั่นน่ะ เนี่ย เราจะเดินไปเลยเราจะ เอากิ่งไหนนี่เราจะมีกิ่งต้น มะยม กิ่งต้นมะยมหน้าบ้านนี่ เข้าไปห้อยได้ก่อน ของเราแซบจะเข้าไปนะครับกิ่งมะยม เอาเลือกเอากิ่ง ไหนเอา ห้อยไหนง่ายนั่นแหละ ครับ ตัวที่สี่เราห้อยไว้ตรงนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับหอมแล้วแซบก็จะเดินไปหอม เฮ้หอมตรงนี้ไปตรงนี้นะครับ เอามุมกว้างๆเนาะ ไหนโชว์กี่ตัว โอ้โห มาถึงวันเนอะมาใส่กวางให้ไหน
บินอยู่ได้นะ
นี่เดี๋ยวเอาต้นไหนดี ต้นนี้เป่งๆนี่เอาเป่งๆนี่ โอ้นี่อันนี้ป่าลำไยเลย
เดี๋ยวจะยังบ้านยังขี่หมานะ
เฮ้ยเอาห้อยนี่
นี่บอก
เอากิ่งนี่เลยกิ่งนี่เลยนะครับนี่
มันคัน
นะครับ
เดี๋ยวจบแล้วล่ะ ต้องบินไม่ติด
หนึ่งกิ่งนะครับนี่ของแล้วแซ่บมาละไป นะครับ <laughs> หอมมันก็ วันนี้วันแรกนะครับที่มาตั้งกว่างนะครับรีวิวนะครับถ้าได้จะให้ตัวละ10 บาทนะครับพวกนี้เนาะ ตัวละ10 บาท10 บาทนะครับ
นี่บอก
เอากินแห้งๆบ่ข้าวหอม เอากิ่งไหนหัวเนี่ยนี่เอานี่ก็ได้
นี่ไปว่า
นี่ให้มันเป่งๆแล้วจะมันตากแดดเลย
ฝนตกนะ
นะครับผม กิ่งที่สองนะครับเอาอีกตัวหนึ่ง
มันไม่อยากใครมีนักเอา
อีกเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็อย่าไปห้อย ขึ้นบ่
ส่งมือขึ้นไปนะ แล้วบนมีน้ำ
เอาละแม่นี่เอา ต้นไหนจำไว้เนอะ
ไม่จำ
จำไว้นะครับ <laughs> หอมรสแซ่บนะครับวันนี้มา จัดไป EP นะครับ ใส่กว่างนะครับ อันนี้บอก
มันหนักนะ เนี่ย น่าตัวนั้นบอก
ดูนี่มันโล่งๆ
เอาเนี่ย
เอ๊ะนี่ครับลำไย มาเลยลอยใส่กิ่งนี้เลยเอาห้อยไป นะครับอันนี้เป็นกิ่งสุดท้ายแล้วเนาะ ใส่ยังใส่ปูจ้ายัง มาน เนาะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหอมมาบอกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เนาะ โอเค
พรุ่งนี้จะเอาตัวใหญ่ๆมาฝากนะเจ้า
ไปสวนลำไย <laughs> บ่พลาดนะครับเนาะดีตอนเช้าครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูกว่างกันนะครับโอ้โหวันนี้ จะมาดูตัวแรกเลยวันนี้ ตัวแรกที่ต้น มะยมนะครับ โอ้โหวันนี้อ้าว ตอนนี้ อ้าววันนี้เบเบ <laughs> ไม่มีนะครับไม่มีเดี๋ยวไปดู ตัวอื่นต่อนะครับไป ก็ไปสวนกล้วยอีกหน่อย ตอนเช้าอากาศกำลังดี โอ้โห วันนี้ก็ห้อยตรงเต็งอีกนะครับ โอ้ ห้อยเลย ไม่มีอีกแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมาดูสวนลำไยละตรงนั้นก็ไม่มีอีกนะครับสองอันรวดเลย นี่ <laughs> ครับ ไม่ได้นะครับนี่ เลยต้องเอาไอ้บางแก้วนี้ทำแน่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู สวนลำไยกัน นะ ไปละบางแก้วไปละ จุกทำไม ไปเดี๋ยวเข้าไปดูสวนลำไย
ไปลูกนะ ไปต่อไป
งานงอกเลย
ตื่นไป
สี่อันมาเลยครับตัว นะครับเดี๋ยวลงสวนลำไยกัน นี่นะครับบรรยากาศสวนลำไยวันนี้ตอนเช้า นะครับ นี่ นี่ลูก นี่ ในบางแก้วนะครับนี่
ไหนมาก่อน
วิ่งนู่นละนี่ วิ่งนู่นละ เสียดายแต่ละเดี๋ยวไปดู ที่ เอาของไว้ก่อน ในสวนลำไย <laughs> ในสวนลำไยนะครับโอ้โหตัวแรก สวนลำไย
นี่นั่นน่ะหมด
โอ้โห เจอหนึ่งนะครับนี่ แมงอีมูด <laughs> ตอนตัวเมียนะครับนี่
อะไรไหน
แต่ด่างนู่นละ เจอ โอเคเดินต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อ เจอด้านใน งานงอกเลยวันนี้ ด้านในเดินเข้ามา โอ้โหในสวนลำไยนะครับเพื่อนๆ อ๋อเจออีกโอ้ได้ครับ ไอตัวเล็กหนึ่งตัว โอ้โห บางทีตัวเล็กนะครับก็เดี๋ยวเดินมาข้างในต่อ ต้นลำพยมอยู่ นะครับตอนเช้าวันนี้นี่ตัวแรก มานก็ หนึ่งตัวไม่ได้ ไปดูอีกงานหนึ่ง เข้ามาไหนไม่รู้นะครับ ครับผมในสวนลำไยมาทางนี้ต่อ
ว้ายยังถึงที่เลย
โอ้ตัวนี้ ป่ามนะครับไม่ได้ เดี๋ยวลงมาก่อน ลงมาไหม
นะ
อ่ะ โอ้ย ตีไม่ได้เลย ดี เอา
หนึ่งตัว
<laughs> ตัวนี่ไหนเอ่ย
สนใจเหรอ
นี่อีกตัวอยู่นี่นี่นะครับ บินอย่างเดียวตัวหนึ่ง สวนไงนะครับเนาะ
หาเอาแล้ว
บินมันบินแต่ว่าเหรอ โอ้ตัวนี้ก็ป่ามนะครับไม่ได้เดี๋ยวลงมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ แผ่นตัวสุดท้ายวันนี้ของวันนี้ครับไม่มีนะครับในสวนลำไยสวนนี้นะครับเพื่อนๆหาโชว์กันโชว์นะครับหาหน้ามากันนะครับนี่ ไม่มีนะครับ